POCO เปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดกับ POCO C สามสิบเอ็ด มือถือรุ่นเล็กในราคาเริ่มต้น สามพัน บาท Xiaomi เปิดตัว Mijia K ไมโครโฟนคาราโอเกะไร้สายที่มาพร้อมกับ dynamic เสียงในตัวในราคาไม่ถึง สองพัน บาท ติดตามพร้อมชมข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจ สวัสดีค่ะ พบกับข่าวไอทีใหม่ๆอีกครั้งนะคะ กับช่อง NaNaTech ค่ะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วกับ POCO C สามสิบเอ็ด มือถือรุ่นเล็กในราคาเริ่มต้น สามพัน บาท ล่าสุดเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับมือถือรุ่นเล็กจาก POCO อย่าง POCO C สามสิบเอ็ด ค่ะ ที่มาพร้อมกับสเปคครบครันทุกการใช้งาน โดย POCO C สามสิบเอ็ด นะคะ ชูโรงที่กล้องหลัง สาม ตัวค่ะ ซึ่งมีความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อม Night Mode สำหรับถ่ายภาพเวลากลางคืน หรือที่แสงน้อยโดยเฉพาะนะคะ โดยแบตเตอรี่นั้นใช้งานได้ยาวนานถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์มาพร้อมชิปเซ็ตประมวลผล MediaTek Helio จี สามสิบห้า Series Gaming โดยมาพร้อมกับแรมขนาด สี่ กิกะไบต์ และรอมขนาดสูงสุด หกสิบสี่ กิกะไบต์ ซึ่งในส่วนของหน้าจอของ POCO C สามสิบเอ็ด นะคะ มากับหน้าจอไร้ขอบทรงหยดน้ำขนาด หกจุดห้าสาม นิ้วค่ะ และมีความคมชัดระดับ เอช ดี พลัส ด้วยขอบของตัวเครื่องนะคะ มีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษค่ะ และมีคุณสมบัติป้องกันน้ำกระเซ็นตามมาตรฐาน พี สอง ไอ พร้อมเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือที่ด้านหลังตัวเครื่อง ผสานระบบสแกนใบหน้าแบบ Face Unlock ซึ่ง POCO C สามสิบเอ็ด นะคะ มีจำหน่ายแล้วที่ประเทศอินเดียค่ะ และมีตัวเลือก สอง สีนะคะ ได้แก่สีฟ้า Royal Blue และสีเทา Shadow Grey โดยแบ่งออกเป็น สอง รุ่นนะคะ โดยรุ่นแรม สาม กิกะไบต์ บวกรอม สามสิบสอง กิกะไบต์ ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สามพันหกร้อย บาท และรุ่นแรม สี่ กิกะไบต์ บวกรอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย บาทค่ะ โดยในประเทศไทยนะคะ คงต้องรออัปเดตข่าวสารต่อไปค่ะ ว่าจะมีการนำเข้ามาวางจำหน่ายหรือไม่ Xiaomi เปิดตัว Mijia K ไมโครโฟนคาราโอเกะไร้สายที่มาพร้อมกับ dynamic เสียงในตัวในราคาไม่ถึง สองพัน บาท Xiaomi เปิดตัวไมโครโฟนอัจฉริยะ Mijia K นะคะ ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า หยวนค่ะ ซึ่งตีเป็นเงินไทยนะคะไม่ถึง สองพัน บาท โดยชูคุณภาพเสียงสเตอริโอระดับเดียวกับ เค ที วี ที่ใช้กันในร้านตู้คาราโอเกะนั่นเองค่ะ โดยตัวไมโครโฟนนะคะ รองรับการเชื่อมต่อไร้สายผ่านบลูทูธใช้งานได้นานสูงสุดถึง เจ็ด ชั่วโมง พร้อมชิปเซ็ตประมวลผลสัญญาณดิจิตอลในตัวนะคะ หรือที่เรียกสั้นๆว่า ดี พี เอส ซึ่งมีคุณสมบัติในการปรับแต่งเสียงให้มีมิติมากขึ้น และป้องกันไม่ให้เกิดอาการไมค์หอนค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ ชิปเซ็ตตัวนี้จะถูกฝังอยู่ในชุดเครื่องเสียงค่ะ แต่ Xiaomi นะคะจัดเต็มใส่ให้มาในไมโครโฟนตัวนี้เลย โดยความพิเศษของไมโครโฟน Mijia K นะคะ จะมีเอฟเฟกต์เสียงในตัวให้ปรับมากถึง เก้า รูปแบบค่ะ ซึ่งช่วยเพิ่มความสนุกในการร้องเพลง ได้แก่เสียงสัตว์ประหลาดและเสียงการ์ตูน และยังมีอื่นๆอีกมากมายให้เลือกปรับใช้งานนะคะ โดยในไมโครโฟนค่ะจะมีชุดไมโครโฟนแยกอีก สอง ตัว โดยจะทำหน้าที่กรองเสียงลมนะคะ ที่เกิดจากการร้องเพลงหรือการพูดในบางพยางค์ค่ะทำให้เสียงนั้นไม่เกิดการกระแทกกับไมโครโฟน โดยนอกจากนี้นะคะ Mijia K ยังสามารถใช้บันทึกเสียงและมอนิเตอร์เสียงของตัวเองไปพร้อมกันได้ง่ายๆ โดยบริเวณด้านล่างนะคะ จะมีแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้ สอง ช่องค่ะ ซึ่งช่องหนึ่งนั้นสามารถเชื่อมต่อกับหูฟัง และอีกช่องนั้นสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ ส่วนพอร์ตชาร์จนะคะจะเป็นแบบ ยู เอส บี Type C โดย Xiaomi นะคะวางขาย Mijia K แล้วผ่าน เจ ดี ในจีนค่ะ ส่วนในไทยตอนนี้นะคะสามารถพรีออเดอร์ได้ในร้านที่เปิดให้พรีออเดอร์นะคะ ซึ่งหากเพื่อนๆสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ